สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมเชฟยีสต์ครับวันนี้เราก็จะมาทำเป็นเมนูอาหารอีสานนะครับอย่างส้มตำกัน ซึ่งวันนี้นะครับทาง Lotus เขาก็ส่งผลไม้สดๆมาให้เราเลือกใช้ทำเมนูกันนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย Lotus เขาเล่นใหญ่มากครับส่งแอปเปิลมาให้เราเลือกใช้ถึง 5 สายพันธุ์ด้วยกันครับก็เลยว่าจะเอามาทำเป็นเมนูส้มตำแอปเปิลครับโดยที่เราจะใช้ทั้ง 5 สายพันธุ์กันเลยครับแต่สำหรับคนดูทางบ้านนะครับถ้าไม่สามารถหาได้ครบ 5 สายพันธุ์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเลือกเอาที่เราชอบมานะครับ1หรือ 2 สายพันธุ์ก็โอเคเหมือนกันครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็จะเป็นนี่เลย Royal Gala ครับตัวนี้ก็จะมีรสชาติที่หวานมากนะครับแล้วก็กรอบเบาๆครับ Apple Envy ครับตัวนี้นี่เป็นหนึ่งในพันธุ์ยอดนิยมนะครับหลายๆคนชอบกันเพราะว่ามีรสชาติหวานพอดีพอดีนะครับเนื้อกรอบแน่นนะครับแต่ว่ามีความชุ่มฉ่ำมาต่อกันที่แอปเปิลเขียวนะครับนี่เลยตัวนี้สายสุขภาพสายลดความอ้วนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับเปรี้ยวนำนะครับไม่ค่อยหวานมากแล้วก็เพิ่มสีสันสวยงามให้กับอาหารนะครับมาต่อกันที่ Apple Jazz นะครับตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อแน่นๆนะครับใครชอบเนี่ยต้องลองตัวนี้เลยและสุดท้ายครับก็คือตัวนี้ Apple Ruby ครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีรสชาติที่หวานอร่อยนะครับเวลาที่เรากินเนี่ยจะได้กลิ่นของเครื่องเทศอย่างซินนามอนนะครับบางๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัว Apple ก่อนเลยนะครับเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหั่นทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะดูดำคล้ำไม่น่ากินนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแช่ในน้ำที่ผสมน้ำมะนาวแล้วก็เกลือเล็กน้อยครับก็จะมาเริ่มหั่นเลยนะครับตัวนี้เป็น Royal Gala ครับ โอเคครับนี่เราก็จะแช่ไว้นะครับประมาณสัก 5 นาทีก็พอนะครับทีนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีแอปเปิลบางส่วนนะครับที่มันลอยขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งส่วนพวกนี้ครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันก็จะดำคล้ำดูไม่น่ากินนะครับเราก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับเลือกเป็นแผ่นหนาๆหน่อยนี้นะครับแปะลงไปแปะให้มันแนบไปเลยนะครับเราก็จะทำให้แอปเปิลของเราทุกส่วนนะครับไม่โดนอากาศนะครับมันก็จะไม่ออกซิไดซ์นะครับต่อมานะครับก็จะมาถึงหัวใจสำคัญของส้มตำเลยนะครับนั่นก็คือตัวน้ำส้มตำนั่นเองครับแล้ววันนี้ครับผมก็มีโลตัสน้ำปรุงรสส้มตำที่จะมาเป็นตัวช่วยของเราในวันนี้ครับ โอเคมาถึงขั้นตอนการทำบ้างนะครับก็เริ่มจากพริกก่อนนะครับเราก็จะใส่ไปสัก4เม็ดก่อนนะครับเดี๋ยวเผ็ดเกิน ก็ตำไปเลย ต่อมาก็ใส่ถั่วฝักยาวครับนี่เราก็จะตำให้มัน ช้ำๆเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นมะเขือนะครับนี่ผมก็ไม่เคยทำแบบนี้นะปกติใช้เขียงตลอดวันนี้อยากลองดูบ้างนะครับ ก็ใส่ไปหน่อยนึงนะครับ ก็ทุบเบาๆนะครับให้มันแบบพอเข้ากัน โอเคครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่น้ำปรุงรสนะครับอย่างที่บอกว่าเรามีน้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูปของโลตัสอยู่นะครับแบบนี้สะดวกสบาย น้ำแบบน่ากินนะครับกลิ่นหอมมากเลยโอเคครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวหลักของเรานะครับก็คือแอปเปิลนั่นเองครับเฉลี่ยนะครับพยายามใส่ให้มันได้ครบๆนะครับทั้ง5ชนิด ผมก็จะทำการคลุกๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วนะครับ แล้วก็กุ้งแห้งนะครับ นี่ผมไม่ได้ใส่หมดนะเดี๋ยวเราเก็บไว้โรยตอนสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ คลุกๆให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ชิมรสนะครับ ผมว่าอร่อยแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เราก็ไปปรุงเพิ่มได้นะตามที่เราชอบเลยนะครับตักลงจานเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูส้มตำแอปเปิลของเราครับก็ทำมาจากแอปเปิลทั้ง5สายพันธุ์นะครับสีสันดูน่ารับประทานมากครับดูแบบมีทั้งเขียวทั้งแดงนะครับดูนัวมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ โอเคครับก็อร่อยมากๆครับนี้ส่วนที่ผมชอบนะครับก็คือตัวแอปเปิลนะครับจานนี้มันมีความแบบ contrast มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสีสันทั้ง texture ทั้งรสชาติครับ ทำให้เวลาที่เรากินไปในแต่ละคำเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับกินแล้วสนุกไม่น่าเบื่อไม่จำเจครับอร่อยและสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวน้ำส้มตำนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกครับว่ามันแบบผสมผสานเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างในจานนี้ให้เข้ากันนะครับก็เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบทุกรสครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณโลตัสที่นำแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์มาให้เราทำเป็นเมนูส้มตำแอปเปิลในวันนี้นะครับใครที่มีโอกาสแวะไปโลตัสนะครับอย่าลืมไปเดินโซนผลไม้ครับเขาไม่ได้มีดีแค่แอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์เท่านั้นครับยังมีผลไม้อื่นๆที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีให้เลือกอีกเพียบครับสดสะอาดคุ้มค่าไว้ใจได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ